ยังไง เวียร์ ศุกลวัฒน์โผล่กลางไอจีเบลล่าราณี หรืองานนี้มีลุ้นคดีพลิก แฟนๆยังลุ้นกันใจหายใจคว่ำกับเรื่องราวความรักของคู่รักข้ามช่อง เวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี ว่าอะไรยังไงกันแน่ตกลงแล้วเลิก หรือไม่เลิก ซึ่งหลังพิธีกรคนดังมดดำคชาภา ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็น ดังกล่าวว่าตนเชื่อว่ายังไม่เลิกกันเพราะถามคนรอบๆตัว ที่ไปถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬ เบลล่าไม่เห็นจะเศร้าเลยยังคุยกันอยู่ แต่จะงอนหรืออะไรกันอยู่ไม่รู้ ส่วนป้อมวินิตที่อยู่ด้วยกันบอกว่าเวียเบลล่ายังคุยกันอยู่ แต่รอสองคนพูดจะดีที่สุด ซึ่งทำให้แฟนๆใจชื้นขึ้นมาอีกนิดว่าเรื่องเลิกลาอาจจะมีคดีพลิกหรือเปล่า ยิ่งล่าสุดก็ยิ่งมีเรื่องให้ เอฟ ซี เฮลั่น เมื่อดันมีคนตาดีเห็นหนุ่มเวียออกมาเคลื่อนไหวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังข่าวเลิกลาดังกระหึ่ม โดยพระเอกดังมีการเข้ามากดไลค์รูปล่าสุดของสาวเบลล่าทำเอาแฟนๆถึงกับหายใจหายคอโล่งขึ้นบ้าง แฟนๆบอกแทบจะรอฟังสัมภาษณ์เบลล่าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ไม่ไหวแล้ว หวังว่าจะเป็นข่าวดีเด้อ